แบบเพิ่งคิดมากไปเลยนะคะคุณดารินเธอแค่สงสัยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้เอาแบบนี้ไหมคะเดี๋ยวมิตาจะลองไปคุยกับคุณไมมาลาดูบางทีผู้หญิงด้วยกันอาจจะคุยกันง่ายกว่าหรือที่เธอต้องมาทำงานในที่ไกลๆเพราะอยากจะหนีปัญหาเรื่องนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆคุณวิมาลาเธอก็น่าสงสารมากนะคะมิตาเคยผ่านมาแล้วมิตาเข้าใจดีค่ะว่ามันรู้สึกยังไงคุณรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ย ุณเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกเลยนะทำไมเหรอคะก็คุณมีผมที่คอยรักคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาไงคนดีใช่ไหมอืม